ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า แนวทาง สามฮานอย วันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ สี่ เจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เน้น ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจาะ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เน้น สี่ สาม สี่ หก ชุด สาม ตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ เจ็ดศูนย์สี่ แนวทางฮานอยมัดรวมฉบับเลขกำลังวัน สามสี่ ศูนย์ศูนย์สี่
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ